375 บาทนะครับ มาดูนะฮะเฉพาะป้ายข้างบนที่เป็นภาษาไทยล้วนเงินแม่มึงเท่าไดนี่ 85,000 วะ
8,000
มื้อนี้ครับต้องขอบคุณทางเจ้าหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลละเวนะครับที่ทุ่งนาผมอยู่ในพื้นที่นี้ได้ผมก็ให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่เขาคือวันนี้ทางเจ้าหน้าที่มาขอทำการเก็บภาษีป้ายที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับนี่ครับกล้องมาดูใกล้ๆน้องหลาอธิบายให้ฟังเนี่ย
ใกล้ๆครับ
อัตราภาษีป้ายว่าสัน ป้ายผมครับริมทางครับนะฮะป้ายนี้นะครับเนาะ แค่ป้ายเท่านี้นะครับเนี่ยแค่ป้ายเท่านี้นะฮะ ภาษีป้ายต่อ1 ปีเป็นบ่น้อง
แม่นครับ
ต่อปีนะครับเป็นเงินแค่นี้นะฮะนี่ฮะให้ท่ายพี่น้องไว้หลายเท่าไหร่นี่ยินดีต้อนรับสู่อ้อมกอดแห่งบ้านนาทุ่งนามือปราบจอนนี่ฟาร์มสเตย์จองที่พัก จอนนี่คอฟฟี่ช็อปอาหารตามสั่งอะไรปลาส้มจอนนี่สินค้าของฝากเมืองบนนี่แหละครับขนาดเท่านี้มาดูครับมาเอาความรู้นะครับด้วยกันนะครับก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของผมนะครับที่ได้ความรู้จากเจ้าหน้าที่ของเขานะครับถือว่าเป็นความรู้มากๆนะครับเพื่อได้ปรับปรุงองค์กรในทางธุรกิจนะครับ แค่ป้ายเท่านี้นะครับแค่นามรูปเป็นเงิน 8,000 กว่าครับพี่น้อง 8,250 เพราะอะไรมาดูให้เจ้าหน้าที่อธิบาย
ผมบอกอธิบายพี่อธิบายนะครับ
ตามกฎกระทรวงภาษานี้นะครับ
พี่อธิบายนะครับ
นะมา
ผมบ่ชัดหลายปานใด
นี้ครับ ตามกฎกระทรวงต้องขอบคุณทางเจ้าหน้าที่นะครับกฎกระทรวงกำหนดอัตราภาษีป้ายนะครับ ภาษีป้ายนะครับ นี่ของผมนี่ครับแม่นบ่น้อง
แม่นครับ
อันแรกนี่
ตัวนี้จะเป็นประเภทหนึ่งครับ
ประเภทหนึ่งว่าสันประเภทหนึ่งคืออะไรสำหรับท่านที่ทำธุรกิจมีป้ายทำป้ายหรือจะทำป้ายร้านให้มาดูความรู้นี้นะฮะ ข้อหนึ่งของผมที่ มันตรงที่คำว่า ป้ายที่มีอักษรไทยล้วนนี่ของผมข้างบนยินดีต้อนรับสู่อ้อมกอดแห่งบ้านนาทุ่งนามือปราบจอนนี่ฟาร์มสเตย์เป็นอักษรไทยล้วน อักษรไทยล้วนก็คือป้ายที่มีอักษรไทยล้วนเนี่ยคิดอัตรา10 บาทต่อ500 ตารางเซนติเมตรแม่นบ่น้อง
สำหรับป้ายไฟวิ่งถ้าป้ายเปลี่ยนข้อความได้ตัวนี้ของพี่เปลี่ยนข้อความบ่ได้ก็คือเขาก็ประเภทหนึ่งขอครับ
ประเภทหนึ่งขอคือป้ายให้คิด5 บาทต่อตารางเซนติเมตร
ครับ
เท่ากับว่ามองนี่เท่าใดน้องมาคิดมา กรอบนี่
375 บาทครับ
375 บาทนะครับมาดูนะฮะเฉพาะป้ายข้างบนที่เป็นภาษาไทยล้วนกล้องมาดูใกล้ๆมาดูป้าย ภาษาไทยล้วนนี่แค่นี้ ภาษีแค่
ขนาด
ขนาดเท่าไหร่ ดูในนี้
2 เมตร 50 คูณเมตร 50
2 เมตร 50 คูณเมตร 50 เป็นตัวหนังสือภาษาไทยล้วนนะครับ
ครับผม
อยู่ที่ราคา
375 บาท
ต่อด้าน
ครับ
ต่อหนึ่งด้านนะครับ
ครับผม
ฝั่งด้านนี้ 375 อีกฝั่งด้านหนึ่งกะ375 บาทนะครับด้วยขนาดความกว้าง
เท่ากัน
เท่ากันเท่าไหร่กันนะน้องละ
375 บาท
บอแมนเมตรของไอ้ไหมอ๋อ2 เมตร 5ป้าย2 เมตร 5ตั้งเมตร
10
5เป็นภาษาไทยล้วน ราคานะครับอยู่ที่375 บาทภาษีต่อปีนะครับแล้วมาดูนะครับอันล่างทีนี้ ความกว้างยาวเท่ากันนะครับความกว้าง2 เมตร 5คูณเมตร 5กว้างและยาวเท่ากันนะครับนี่กว้างและยาวเท่ากัน มาดูทีนี้ อยู่ในกฎกระทรวง
ครับ
กำหนดอัตราภาษีป้ายข้อ 3%
ครับผมประเภท3
ป้ายที่ไม่มีอักษรไทยนะครับป้ายที่ไม่มีอักษรไทยไม่ว่าจะมีภาพหรือเครื่องหมายใดๆหรือไม่ และป้ายที่มีอักษรไทยบางส่วน
พี่ไอ้โทษครับเข้าตัวนี้ครับเข้าตัวนี้ครับ
โอ้ เข้าข้อ2เนาะ
ครับป้ายที่มีอักษรไทยปนกับภาษาต่างประเทศหรือรูปภาพ
อ๋ อ เข้าข้อ2ครับระเบียบกฎกระทรวงเขียนว่า ป้ายที่มีอักษรไทย
ครับ
ปนกับอักษรต่างประเทศนะครับ และหรือปนกับภาพ ขนาดเมตร 5ตั้งยาว2 เมตร 5ป้ายอันนี้มีรูปซ่อน กับรูปซ่อม <laughs> อยู่น้อยเดียว
ครับ
ราคาเท่าไหร่มาดูกันนะครับ มาคิดคำนวณกันนะครับ <laughs> มีป้ายอันนี้มีรูปถ้วยกาแฟกับรูปซ่อมนี่ถือว่า ตามปนกับภาพนะครับนี่เป็นความรู้จากจอนนี่นะครับ จากเจ้าหน้าที่นะครับ ปั๊บ ฟับมึงขักบอ
3,900 บาทต่อด้าน
3,900 บาทครับ <laughs> สูงขึ้นมา10 เท่าเพราะอะไร
ครับผม
มาดูกันครับความรู้นะฮะ ในกฎกระทรวงเขาเขียนบอกว่าป้ายที่ปนกับภาษาต่างประเทศและมีรูปภาพ เพราะฉะนั้นแล้ว FC จอนนี่มือปราบท่านใดจะทำป้ายนะ ห้ามเอารูปไปใส่ ห้ามเอาตัวภาษาอังกฤษไปใส่ราคามันจะสูงขึ้นนะ ขึ้นให้คิดอัตราที่52 บาทต่อ500 ตารางเซนติเมตรคุณนะ มึงยือบอ
แค่มีรูปภาพ
กูมีซ่อนกับถ้วยกาแฟเท่านั้น
ครับผมกับภาษาอังกฤษ
มึงยาบอไปลบบอกเดี๋ยวนี้เท่าเจ้า <laughs> กับภาษาอังกฤษจอนนี่สันกูพลาดเองกูขึ้นบอกเดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนเป็นภาษาไทยเพราะฉะนั้นแล้วครับคลิปนี้ได้ประโยชน์มากๆนะครับและก็นะครับสนับสนุนให้กับประชาชนที่ทำธุรกิจเสียภาษีต่อรัฐนะครับเพื่อให้เงินของภาษีนี้ไปบำรุงประเทศชาติให้ประเทศของเราเจริญรุ่งเรืองพัฒนาสืบเนื่องต่อไปนะครับนี่ก็นี่แหละครับ เท่ากับว่าอันแรกผมเสียแค่300 บาท อันสองผมเสียด้านละ 3,900 บาทนะครับ เป็นความรู้มากๆต้องขอบคุณน้องหลายๆเลย เพราะฉะนั้นแล้วคลิปนี้ถือว่ามีประโยชน์มากนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับทุกอย่างผมอ่านจากกฎกระทรวงกำหนดอัตราภาษีป้ายพุทธศักราช 2563 นะครับ ลงชื่อพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับอัตราภาษีป้ายตามกำหนดนี้กระทรวงนี้นะครับให้บังคับใช้สำหรับป้ายที่ต้องเสียภาษีแต่วันที่ 1 มกราคม 2564 เป็นต้นไปนะครับผมก็พร้อมที่ยินดีเสียภาษีให้กับทางรัฐนะครับเพื่อให้เอาเงินค้าขายธุรกิจของผมไปบำรุงพัฒนาประเทศชาติต่อไปหากมีโอกาสนะครับเด้อถนนอยู่ทางทุ่งหน้าเป็นหลุมหน่อยนึงเอายางบักตอยมาเฮ็ดให้น้ำแหน่ <laughs> กันว่าเฮ็ดเดี๋ยวเฮ็ดเองก็ได้ดอกเดี๋ยวสมปูนจะนี่เฮ็ดนะครับต้องขอบคุณหลายๆความรู้ดีๆครับเพราะฉะนั้นแล้วครับสำหรับหลายๆคนนะครับที่กำลังดูคลิปนี้นะครับเป็นความรู้นะครับป้ายที่ภาษาไทยล้วนกับป้ายที่มี รูปนะครับและตัวภาษาอังกฤษนะครับ ถือว่า ราคาอัตราค่าภาษีจะแตกต่างกันนะครับ เอาเท่าเจ้าเอาเงินมาจ่ายเพิ่นจ่ายให้ เป็นจักบาทน้องลาของไอ้ 8,000 เท่าไหร่นะภาษีป้าย ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่นะครับที่ให้ความรู้นะครับและก็ให้ความร่วมมือและให้การบริการเป็นอย่างดีนะครับต้องขอชื่นชมเจ้าหน้าที่จากองค์การบริหารส่วนตำบลละเวนะครับ เป็นหน่วยงานที่พึ่งพาได้ของคนในชุมชนนะครับ เขาเลือกตั้งหรือยังน้องละ
ยังครับอบตยังไม่เลือกตั้งครับ
ยังเนาะ อ๋ออันนี้เป็นอบตเนาะของเขายังบริยกฐานะเป็นเทศบาลเนาะ
ครับผม ยังครับ
ยังนะครับเนาะ นะครับ นี่ครับ ยอดเงินแม่มึงเท่าไดนี่ 85,000 วะ
8,000ครับ
อ๋อ 8,550 บาทเนาะ
55 ครับผม 8,550 บาท
นี่ครับ 8,550 บาทเกิดจากป้ายด้านหน้าของผมตรงนี้นะครับนี่
ครับ
นะฮะตัวหนึ่งก็คือภาษาไทยล้วนนะน้องเนาะ
ครับผม
อีกตัวหนึ่งก็คือภาษาไทยปนภาษาอังกฤษ
ปนกับภาษาอังกฤษครับ
และมีรูปภาพ
มีรูปภาพครับผม
นะครับสำหรับคลิปนี้แฟนคลับผมที่กำลังชมคลิปนี้นะครับถือว่าเป็นความรู้อย่างยิ่งสำหรับหลายๆคนที่จะทำธุรกิจโดยขึ้นป้ายหน้าร้านของตนเองนะครับให้ดูคลิปนี้ฝากแชร์กันไปนะครับถือว่าเป็นประโยชน์และถือเป็นการให้ความร่วมมือให้กับเจ้าหน้าที่ ของรัฐนะครับ เสียภาษีบำรุงท้องถิ่นนะครับ เงินภาษีของพวกเราก็ไปพัฒนาท้องถิ่นต่อไปนะครับ